อ้าวบินขึ้นทีเดียวสองลำ ขึ้นพร้อมกันสองลำ อ้าวหายลำนี้ <laughs> ไป
สุดยอดครับลำนี้
เลื่อนเวลา บินต่อเลยนกกระปุดไป เอ้า แม่ แม่ผิดช่องผิดไม่ได้เสียบแบตได้ไง
นกกระปูดเขาเล่นกันอย่างนี้เหรอ เฮ้ยลงแล้วเหรอ
มิลาดครับ
เขาเพิ่งใส่
อะไรอะ เล่นให้สุดก่อนเนี่ย อ่าไป เฮ้ย เป็นไรอ่ะ ขาโหดครับ เอ้ยกล้อง ต้องต้องอยู่ข้างๆมัน
เป็นไรพี่นะ
คอยในดำหมดแล้ว
หมดอะ
ขึ้นได้แต่มันจะหนักลองลอง เออไปได้เว้ยเอ็มไปได้เว้ย ของค่ายไหนเล่าไง หงายท้องครับ
ผ้าโคตรแรงเลย ผ่าวงกลางเลยนะ
อ๋อ
หลังอีก โอ้แบตหมดแล้วอ่ะ
บินผ่านกลางครับ ผมอยู่ฝั่งนี้ อ้าว มองให้แต่สเตียว
โอ้ลงน้ำอ่ะ